ยาสีฟันสมุนไพรดรวีคิดค้นโดยทันตแพทย์ ร้านอาหารอีสานยำแหลกปลาแดกเลิศสาขาแรกว่าปังแล้ว ล่าสุดอินดี้หนุ่มท็อป พสุพัจจ์เจ้าของเพลงดังทาเนเดอร์ความฝัน ก็เปิดสาขา2เรียบร้อย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
สาขา2ตอนนี้ก็ค่อนข้างลงตัวมากๆแล้วแต่ก็ยังต้องไปดูเรื่อยๆครับผมก็แบ่งสรรปันเวลากันไปครับกับ งานศิลปินร้องเพลงเนาะก็ได้เข้าร้านบ้างวันไหน มีได้ออกงานก็เราก็ออกมาทำงานครับเราขายความเป็นอีสานความเป็นน้ำปลาร้าเนาะก็อยากให้ทุกคนที่มากินประทับใจครับผมตอนนี้ก็ลุยงานเพลงเต็มที่ครับอยากจะทำงานเพลงให้สำเร็จก่อนครับผมแล้วเราก็ตั้งใจมากๆแล้วเราก็ภูมิใจในอาชีพนี้เพราะว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีแฟนคลับหรือ FC ที่ตามมาฟังเพลงเราตามมาจากเพลงถ่ายเดอร์ความฝันอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราดีใจแล้วเราก็ชอบแบบว่ามันเป็น moment อีก moment หนึ่งที่เราไม่เคยมีครับผมตามฝันค่อนข้าง ตรงกับฝันแล้วก็เลยฝันมาอีกครับเพราะว่าความฝันก็คืออยากเป็นนักร้องเลยฝันนั่นก็คือมี คนที่ฟังเพลงเราค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเกินกว่านั้นก็คือเรามีแฟนคลับมี FC เพิ่มมากขึ้นครับมีคนรู้จักเรามากขึ้นแบบว่าเราเดินไปไหนมาเงี้ยปกติเราก็ไปธรรมดาครับ พอมาถึงวันนี้วันที่เราได้เป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้วอ่ะคนก็จำเราได้เคยเห็นเราในเพลงเคยเห็นเราร้องเพลงเงี้ยครับเขาก็มาขอถ่ายรูปมาขอมีลายทรงลายเซ็นอย่างนี้ครับ
เรียกว่าแจ้งเกิดได้สวยงามมากๆ เอาเป็นว่าขอให้ชื่อเสียงโด่งดัง มี FC เยอะๆ ปังๆ ขึ้นทุกปีนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย